สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมนำเสนอรายการ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอลสังหารผู้พัฒนาอาวุธของกลุ่มฮามาส ขณะที่บลิงเคนเตือนอิสราเอลไม่ให้เข้ายึดครองกาซา อินเดียเผยแผนทำฝนเทียมล้างหมอกควันพิษในกรุงนิวเดลี แพทริก เดมพ์ซีย์ครองบัลลังก์ผู้ชายเซ็กซี่ที่สุดในโลกแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนเสริมข่าววันนี้มีรายงานตรวจสอบข่าวว่าด้วยเรื่องของปูตินเล่นบทพ่อพระในสงครามอิสราเอลกับฮามาส ส่งท้ายกันด้วยเรื่องของรายงานสำรวจที่ชี้ว่ากลุ่มผู้อพยพยิ้มสู้แม้เจอเรื่องยากในสหรัฐเชื่ออนาคตสดใสรออยู่นะครับ ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ไปกันก่อนเช่นเคยนะครับ กับสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องของพัฒนาการล่าสุดนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้เผยว่าได้ทำการสังหารผู้พัฒนาอาวุธของกลุ่มฮามาสระหว่างการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินในกาซาครับที่มุ่งเป้าไปยังกลุ่มติดอาวุธที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมอย่างไม่ทันตั้งตัวนะครับ ระหว่างที่กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการ ในกาซาซิตี้พลเมืองผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ก็เดินหน้าอพยพจากตอนเหนือไปยังตอนใต้อย่างต่อเนื่องครับทางด้านองค์กรด้านมนุษยธรรมของสหประชาชาติได้ระบุว่าชาวปาเลสไตน์ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนอพยพออกไปจากพื้นที่เมื่อวันอังคารซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าช่วงไม่กี่วันมานี้ถึงสามเท่าตัวครับคุณทรงพจน์
ครับ
นอกจากนี้นะครับทางสหประชาชาติยังเตือนว่าความหนาแน่นแออัดของผู้คนในค่ายผู้ลี้ภัยทางตอนใต้ของกาซานั้นถึงระดับที่บอกว่าไม่สามารถรองรับผู้อพยพรายใหม่ได้แล้วขณะที่ผู้คนในกาซาราว สองล้านสามแสน คนต้องพลัดถิ่นฐานและเผชิญกับสถานการณ์ด้านสุขอนามัยที่เลวร้ายรวมทั้งการขาดน้ำและเชื้อเพลิงที่เพียงพอด้วย สำหรับความช่วยเหลือที่เข้าถึงกาซาผ่านทางอียิปต์ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีรถบรรทุก แปดสิบเอ็ด คันที่ถึงกาซาเมื่อวันอังคารซึ่งทาง ยู เอ็น ระบุว่าก่อนสงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นนะฮะมีรถขนส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาราวห้าร้อยคันต่อวันครับ
ครับไปอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตบ้างนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ในการบริหารของกลุ่มฮามาสในกาซาบอกว่าการโจมตีของอิสราเอลได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่ มื่นห้าร้อย คนนะครับ สองในสามของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงและเด็กด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ยู เอ็น เพิ่มเติมว่ามีชาวต่างชาติและผู้ถือสองสัญชาติประมาณ หกร้อย คนเดินทางออกจากกาซาผ่านด่านพรมแดนอียิปต์เมื่อวันอังคาร ขณะที่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์นะครับระบุในวันพุธว่าชาวฟิลิปปินส์ สี่สิบ คนได้ข้ามพรมแดนไปยังอียิปต์แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านแล้ว ส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนระบุในวันพุธว่าชาวยูเครนในกาซากลุ่มแรกจำนวน สี่สิบสาม คนเดินทางข้ามไปอียิปต์อย่างปลอดภัยพร้อมกับพลเมืองมอลโดวาประเทศเพื่อนบ้านยูเครนอีก สามสิบหก คนด้วยกันนะครับ
ครับยังอยู่ในประเด็นของอิสราเอลและฮามาสนะครับโดยล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้ออกมาเตือนอิสราเอลไม่ให้เข้ายึดครองฉนวนกาซาอีกครั้งครับแม้ว่าจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านหลังสงครามอิสราเอลฮามาสในดินแดนปาเลสไตน์ก็ตามนะครับ ในการแถลงข่าววันพุธครับ ช่วงการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ที่กรุงโตเกียวรัฐมนตรีบลิงเคนยืนยันอีกครั้งว่าสหรัฐสนับสนุนความพยายามของอิสราเอลในการโค่นล้มกลุ่มฮามาสซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสี่ร้อย คนและกลุ่มฮามาสก็ลักพาตัวประชาชนกว่า สองร้อย รายเป็นตัวประกันระหว่างการโจมตีอิสราเอลเมื่อเดือนก่อน แต่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวย้ำนะครับโดยระบุว่าเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าอิสราเอลไม่สามารถเข้ายึดครองกาซาได้และเสริมว่าตอนนี้ความจริงที่ว่าต้องมีช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเมื่อความขัดแย้งสิ้นสุดลงแต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ชาวปาเลสไตน์ต้องเป็นศูนย์กลางในการปกครองในกาซาและเวสต์แบงก์เช่นกัน ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมีขึ้นหลังการสัมภาษณ์เมื่อวันอังคารกับรายการข่าว เอ บี ซี News ที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลจะต้องมีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงในกาซาอย่างไม่มีกำหนดเมื่อความขัดแย้งสิ้นสุดลงและย้ำยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับไปจะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระแต่ได้กล่าวว่าจะมีการพักรบเล็กน้อยเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับทั้งนี้ในการแถลงข่าวร่วมวันพุธรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ต่างเรียกร้องให้มีสิ่งที่บอกว่าเป็นการพักรบและระเบียงมนุษยธรรมเพื่อเปิดทางให้มีการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการปล่อยตัวประกันด้วย ในแถลงการดังกล่าวมีการระบุว่า ทุกฝ่ายต้องเปิดทางให้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ทั้งอาหาร น้ำ ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ เชื้อเพลิงและที่พักพิง รวมทั้งเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมปฏิบัติหน้าที่อย่างไร้อุปสรรค และว่าเราขอสนับสนุนการพักรบและระเบียงมนุษยธรรมเพื่ออำนวยความสะดวกด้านความช่วยเหลือจำเป็นเร่งด่วน การเคลื่อนย้ายพลเรือน และการปล่อยตัวประกันครับ
ครับพูดกันถึงประเด็นเรื่องจุดยืนของกลุ่ม จี เจ็ด บ้างนะครับในเรื่องของการทำข้อตกลงหยุดยิงซึ่งต้องบอกว่ายังมีประเด็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับเห็นได้ชัดจากการที่ฝรั่งเศสเนี่ยออกเสียงในการประชุมเพื่อสนับสนุนให้มีการออกมติเรียกร้องให้มีการสงบศึกนะครับเพื่อจุดประสงค์ด้านมนุษยธรรมเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก ตุลาคมแต่สหรัฐคัดค้านเรื่องนี้นะครับขณะที่สมาชิกอื่นๆก็งดออกเสียงด้วย ญี่ปุ่นนะครับในฐานะเจ้าภาพการประชุม จี เจ็ด ก็ไม่ได้แสดงจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนอิสราเอลเท่ากับพันธมิตรอย่างสหรัฐในทัศนะของเจฟฟรีย์ เจ ฮอลล์นะครับอาจารย์จาก Kanda University of International Studies ที่มองว่าญี่ปุ่นต้องรักษาสมดุลสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐและชาติอาหรับและว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่กลุ่ม จี เจ็ด จะมีจุดยืนร่วมกันในประเด็นนี้นะครับนอกจากนี้แถลงการของกลุ่ม จี เจ็ด ยังให้คำมั่นในการสนับสนุนยูเครนต่อการรุกรานของรัสเซียตราบเท่าที่จำเป็นนะครับและประณามการซื้อขายอาวุธระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือด้วยรวมทั้งวิจารณ์การกระทำของจีนหลายด้านด้วยกัน หลังการประชุม จี เจ็ด นะครับรัฐมนตรีบลิงเคนเดินทางต่อไปยังกรุงโซลเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้โดยประเด็นความร่วมมือด้านการทหารระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้นจะเป็นประเด็นหารือหลักในการเยือนกรุงโซลของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้นะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ไปพูดกันต่อนะฮะเรื่องของบทบาทของประธานาธิบดีปูตินเกี่ยวกับสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ
อืม
ซึ่งผู้นำรัสเซียผู้นี้นะฮะออกมาแสดงจุดยืนที่ตรงข้ามในกรณีสงครามอิสราเอลฮามาสอย่างน่าสนใจนะครับในขณะที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็พยายามหาทางนำตัวปูตินเนี่ยมาดำเนินคดีในกรณีของอาชญากรรมระหว่างอาชญากรรมสงครามในสงครามยูเครนนั่นเองนะครับ
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายโพลีกราฟของ วี โอ เอ นะครับทำการตรวจสอบประเด็นนี้และคุณนพรัตน์มีรายละเอียดเรื่องนี้มาเสนอเชิญครับ
ใช่ครับ ก็ต้องย้อนไปวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้หารือกับผู้นำหลักทางศาสนาของรัสเซียนะครับ แล้วก็มีการออกปากประณามเหตุการณ์ความรุนแรงในสงครามอิสราเอลและฮามาสครับ แล้วก็มีวิจารณ์ปฏิบัติการดาบเหล็กหรือว่า Operation Sword of Iron ของอิสราเอลด้วย โดยคำที่ ผู้นำรัสเซียพูดมีดังนี้นะครับ การต่อสู้กับการก่อการร้ายไม่สามารถทำได้บนหลักการว่าด้วยการมีความรับผิดชอบร่วมกัน ที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้สูงอายุ สตรีเด็กและครอบครัวทั้งครอบครัว โดยประชาชนหลายแสนคนต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีที่พักอาศัย อาหาร น้ำ ไฟฟ้า และความช่วยเหลือด้านการแพทย์ใดๆเลยความเห็นของผู้นำรัสเซียครั้งนี้มีออกมานะครับ ไม่นานหลังจากคณะผู้แทนอาวุโสของกลุ่มฮามาสเดินทางมากรุงมอสโกเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเครมลินครับคุณทรงพจน์
ครับ
และ จริงๆแล้วหลังจากสงครามปะทุไปได้ราวเก้าวันนะครับ ประธานาธิบดีปูตินเองเนี่ยก็ได้ต่อสายโทรศัพท์หาเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลในวันที่ สิบหก ตุลาคมด้วย แล้วก็บอกมีการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม แล้วก็บอกกับผู้นำอิสราเอลว่าเหตุการณ์ความเกลียดชังและภาวะความเป็นปรปักษ์เป็นปรปักษ์ต่างๆนั้นควรจะยุติได้แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่ารัสเซียจะดำเนินตามแผนเพื่อป้องกันสิ่งที่บอกเป็นมหันตภัยทางมนุษยธรรมในฉนวนกาซาด้วย แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วปฏิบัติการของอิสราเอลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตของพลเรือนในระดับที่บอกว่าไม่อาจมีการยอมรับได้อย่างเด็ดขาด สิ่งที่น่าสนใจคือการแสดงออกซึ่งความมีมนุษยธรรมของปูติน รวมทั้งเสียงเรียกร้องให้มีการปกป้องพลเรือนในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหายตัวเองอย่างที่คุณทรงพจน์บอกกำลังเผชิญข้อหาอาชญากรรมสงครามและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนในยูเครนตามหมายจับของศาลโลกอยู่ครับ
อืม ครับอยากให้คุณนพรัตน์พูดถึงประเด็นนี้หน่อยเรื่องของ
อืม
เอ่อการที่เขาถูกออกหมายจับนะฮะในในคดีอาชญากรรมสงครามเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้ย้อนกลับไปเป็นอย่างไร
อืม ครับ คือเขาบอกว่าตั้งแต่ปูตินเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งมีอำนาจในรัฐบาลเครมลินในช่วง ยี่สิบ ปีนะครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รัสเซียเองเนี่ยถ้าไม่ได้เริ่มทำการก็ไปมีส่วนร่วมกับสงครามหรือว่าภาวะขัดแย้งต่างๆที่ทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตเขาบอกว่าหลายแสนคนนะครับในหลายจุดเชชเนียซีเรียแล้วก็ล่าสุดคือยูเครนด้วยมาดูกันที่ของเชชเนียก่อนครับบทบาทของปูตินนะครับตามที่โพลีกราฟตรวจสอบคือเมื่อเดือนกันยายนปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตอนนั้นก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้สั่งการให้กองทัพรัสเซียกลับเข้าไปในเชชเนียแล้วก็สั่งยกเลิกข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัฐบาลของสองประเทศซึ่งข้อตกลงนี้ทำให้สงครามเชชเนียครั้งที่หนึ่งเนี่ยยุติลงในช่วงกลางคริสตทศวรรษที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
ทีนี้ปูตินเนี่ยเรียกสงครามครั้งที่สองว่าเป็นปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายครับคุณทรงพจน์
ครับ
แล้วก็ให้ผลว่าที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเชชเนียเนี่ยวางระเบิดอาคารอพาร์ตเมนต์หลายแห่งทั้งในมอสโกและหลายเมืองทั่วรัสเซียจนให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนจริงๆโพลีกราฟเนี่ยบอกว่ายังไม่เคยมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าเชชเนียมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ดังกล่าวแต่มีผู้สื่อข่าวเชิงสืบสวนทั้งของชาติตะวันตกและรัสเซียยืนยันว่า กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการระเบิดเนี่ยคือ Federal Security Service หรือว่า เอฟ เอส บี ซึ่งก่อนที่จะปูตินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาเคยเป็นผู้อำนวยการของหน่วยงานนี้มาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวเลขจากองค์กรองค์การนิรโทษกรรมสากลนะครับ เอ ไอ ออกมาเมื่อปี สองพันเจ็ด บอกว่าพลเรือนที่เสียชีวิตในสงครามเชชเนียครั้งที่สองเนี่ยสูงถึงราว สองหมื่นห้าพัน คน แล้วยังมีประชาชน ห้าพัน คนสาบสูญอยู่ด้วยขณะเดียวกันพื้นที่เมืองกรอสนีซึ่งเป็นเมืองหลวงของเชชเนียเนี่ยก็ถูกทำลายหลังจากโดนสงครามสองรอบนี่คือหนึ่งในบทบาทของปูตินนะครับ
นั่นก็คือในสงครามเชชเนียนะฮะคุณคุณนพรัตน์พูดว่ามีซีเรียกับยูเครนด้วยคราวนี้ยูเครนเนี่ยเราเรารู้อยู่แล้วนะฮะแล้วกรณีของซีเรียเป็นอย่างไร
อืม ใช่ ใช่ อืม ก็คือว่าซีเรียเนี่ยมีสงครามกลางเมืองนะครับในปี สองพันสิบห้า รัสเซียก็เลยเข้าไปแทรกแซงเพราะเขาบอกว่าต้องการที่จะทำให้มั่นใจว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีบาชาอัลอาซาดเนี่ยจะยังคงอยู่ในอำนาจต่อไป รัสเซียเลยช่วยเข้าไปถล่มด้วยระเบิดอย่างหนักในปี
ครับ
สองพันสิบหก ในช่วงที่มีการต่อสู้ที่เขาชื่อว่าการต่อสู้แห่งอเลปโปหรือ Battle of Aleppo นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามตามข้อมูลของ Human Rights Watch นะครับ เพราะว่าในระหว่างการรุกโจมตีเชิงรุกอย่างหนักระหว่างรัสเซียร่วมกับกองทัพของซีเรียเนี่ยมีพลเรือนกว่า สี่ร้อยสี่สิบ คนถูกสังหาร เขาบอกว่าในจำนวนนี้ เก้าสิบ คนอย่างน้อยนะฮะเป็นเด็กเล็กครับ
ครับ
Human Rights Watch บอกด้วยว่า การโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นแบบไม่เลือกหน้าและจงใจจับเป้าโจมตีเป็นพื้นที่ทางการแพทย์อย่างน้อยหนึ่งจุดแล้วก็ใช้อาวุธต่างๆตามอำเภอใจเช่นระเบิดลูกปรายและก็อาวุธเชื้อเพลิงต่างๆคือเหตุผลที่มองว่าสิ่งที่รัสเซียมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นอาชญากรรมสงครามนะครับแล้วก็ มีหน่วยงานเฝ้าระวังอิสระชื่อ Syrian Network for Human Rights เขาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียรัฐบาลของอัลอาซาดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้ที่มีต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ครับ
ประชาชน สองแสนสองหมื่นเก้าพัน คนเป็นพลเรือนนะครับเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ตามรายงานที่ออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนอันนี้ก็เป็นสองเหตุการณ์ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยไม่เหมือนกับยูเครนที่เรายังติดตามต่อไปที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังสูงอยู่แล้วก็รัสเซียก็เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณนพรัตน์ครับก็เป็นการเปรียบเทียบบทบาทของปูตินนะฮะในฐานะของอาชญากอาชญากรรมสงครามจากคำตัดสินของศาลโลก
อืม อืม
กับคำพูดของปูตินในฐานะที่เขาพยายามที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสงครามอิสราเอลฮามาสที่กำลังเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับติดตามรายงานที่ว่านี้ได้อีกครั้งนะครับทางเว็บไซต์
อืม ใช่ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆจากเรานะฮะทางสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ Facebook Instagram YouTube และ X ครับ ไปต่อที่ประเด็นหนักอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคุณนพรัตน์
ครับ
คือประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมีความคาดหมายว่าจะมีการพบกันระหว่างการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกในสัปดาห์หน้าที่นครซานฟรานซิสโกของสหรัฐนะครับ
อืม
แต่มีประเด็นเรื่องของไต้หวันนะฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยแน่นอนมีจุดยืนที่แตกต่างกันมากแล้วก็ ว่ากันว่านักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าผู้นำทั้งสองเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้พื้นที่ในการหารือเรื่องนี้มากนักอาจจะเป็นการเพราะไม่ต้องการทำให้บรรยากาศการเจรจาสูญเสียไปนะครับ คาริส เทมเพิลแมนนักวิจัยจาก Hoover Institution ของ Stanford University นะครับกล่าวกับ วี โอ เอ ว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องที่จะพูดเกี่ยวกับไต้หวันแต่นี่ไม่ใช่บรรยากาศที่พวกเขาจะนั่งแล้วก็สนทนากันตรงๆเกี่ยวกับท่าทีที่แต่ละฝ่ายมีในเรื่องนี้นะครับเทมเพิลแมนกล่าวด้วยว่าจะมีการเลือกตั้งในไต้หวันในเดือนมกราคมนี้ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นดังนั้นแต่ละฝ่ายจึงไม่มีแรงจูงใจที่จะมีท่าทีหนักหน่วงหรือทำให้อีกฝ่ายหลุดออกจากแนวทางที่เป็นไปได้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีความพยายามทั้งจากสหรัฐและจีนนะครับในการรื้อฟื้น การหารือในระดับสูงและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติแต่ความตึงเครียดในประเด็นไต้หวันเนี่ยก็ถือเป็นเอ่อ เป็นความที่สร้างความขัดแย้งแตกต่างของทั้งสองประเทศนะครับคุณนพรัตน์
ครับ แล้วก็มีความเห็นจากนักวิเคราะห์อาวุโสด้านจีนนะครับจากองค์กร
ครับ
International Crisis Group Amanda Seales บอกกับ วี โอ เอ ครับว่าการสนับสนุนไต้หวันจากสหรัฐในด้านการเมืองและการทหารเนี่ยก็สร้างความกังวลให้แก่รัฐบาลกรุงปักกิ่งมากขึ้นว่าสหรัฐเนี่ยอาจกำลังพยายามที่จะบอกว่าแยกไต้หวันออกจากจีนอย่างถาวรนะครับ
ครับ
ในขณะที่ท่าทีของรัฐบาลจีนลักษณะการห้ามปรามและคัดค้านแต่ท่าทีของรัฐบาลสหรัฐในการประชุมระดับสูงของทั้งสองชาติเป็นไปในทางที่เน้นย้ำถึงการคงสถานภาพบนช่องแคบไต้หวันไว้ครับถ้อยแถลงจากทำเนียบขาวเผยแพร่คำพูดของซัลลิเวนที่พูดกับรัฐมนตรีหวังอี้โดยระบุว่าซัลลิเวนเนี่ยได้หารือข้อกังวลเกี่ยวกับการกระทำที่อันตรายและไม่ชอบด้วยกฎหมายในทะเลจีนใต้รวมทั้งยกประเด็นความสำคัญของสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันด้วยล่าสุดนะครับเทมเบอร์แมนจาก Hoover Institution มองว่าทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องคุยเรื่องไต้หวันในช่วงหนึ่งของการประชุมแต่คาดว่ามันคงเป็นไปตามแบบแผนซะมากกว่าซึ่งก็จะส่งผลดีต่อผู้นำทั้งสองชาติด้วยเช่นกันครับ
ครับจากเรื่องของภูมิศาสตร์การเมืองโลกนะครับไปเรื่องของสภาพภูมิอากาศบ้างนะครับเป็นเรื่องของ ภัยพิบัตินะฮะว่าด้วยฝุ่นควันพิษที่อินเดียนะครับรัฐบาลกรุงนิวเดลีก็เปิดเผยแผนทำฝนเทียมนะครับเพื่อล้างหมอกควันพิษที่ปกคลุมท้องฟ้าของเมืองหลวงอินเดียในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงนิวเดลีกล่าวว่าอาจจะเริ่มทำฝนเทียมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและการรับรองด้านกฎหมายโดยจะมีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับแผนนี้ให้ศาลสูงอินเดียพิจารณาในวันศุกร์นะครับ ดัชนีคุณภาพอากาศของกรุงนิวเดลีเพิ่มสูงขึ้นเกินระดับ สามร้อยยี่สิบ ในวันพุธนะครับคุณนพรัตน์ถือเป็นระดับอันตรายตามการจัดอันดับของ
ครับ
ไอ คิว Air ต้องบอกว่าก่อนเข้าฤดูหนาวของทุกปีนั้นเมื่อกระแสลมหยุดนิ่งและอุณหภูมิลดต่ำลงกรุงนิวเดลีจะเจอกับปัญหาหมอกควันพิษที่มาจากไอเสียรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมฝุ่นจากการก่อสร้างและการเผาไหม้พื้นที่การเกษตรรอบๆด้วยนะครับโดยรัฐบาลกรุงนิวเดลีก็ประกาศปิดโรงเรียนทั่วเมืองหลวงอย่างน้อยจนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนแล้วนะครับ
ครับพูดถึงอากาศนะครับมาดูสถิติล่าสุดที่ได้การยืนยันจากนักวิทยาศาสตร์ในยุโรปครับคุณทรงพจน์
ครับ
โดยนักวิทยาศาสตร์แห่งสหภาพยุโรปยืนยันในวันพุธนะครับว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าปีนี้คือปีที่ร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีเลยครับหลังจากข้อมูลที่เผยแพร่เมื่อเดือนก่อนชี้ว่าอุณหภูมิทั่วโลกร้อนสุดทำสถิติใหม่ไปแล้วหน่วยงานดังกล่าวนะครับชื่อหน่วยงานดูแลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในยุโรปหรือ
อืม
Copernicus Climate Change Services ชื่อเล่น ซี ทรี เอส นะครับเผยว่าอุณหภูมิเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทุบสถิติเดิมเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ที่ ศูนย์จุดสี่ องศาและความผิดปกติของสภาพอากาศในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาถือว่าใช้คำว่าอย่างรุนแรงอย่างยิ่งหน่วยงานนี้ระบุว่าอุณหภูมิที่ร้อนทำสถิติใหม่ในเดือนที่แล้วสะท้อนว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ร้อนสุดทำสถิติใหม่นะครับเจ้าของสถิติเสถิติเดิมคือปี สองพันสิบหก ที่เป็นปีที่ปรากฏการณ์เอลนีโญปรากฏขึ้นนะครับ อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นก็เป็นผลมาจากก๊าซเรือนกระจกที่มีการปล่อยมาอย่างต่อเนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์พ่วงด้วยปรากฏการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นในปีนี้ดันอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกในเดือนตุลาคมสูงกว่าปกติในเดือนตุลาคมราว หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
ครับ ไปที่เรื่องของดัชนีหุ้นบ้างนะครับดาวโจนส์วันนี้ลดลง สี่สิบ จุดนะครับปิดที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง จุด Standard and Poor's เพิ่มขึ้น สี่ จุด ปิดที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด จุดนะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ จุด ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้าบาทห้าสิบสาม สตางค์นะครับ วันนี้นะฮะคืนนี้เราติดตามอย่างหนึ่งก็คือดีเบตครั้งที่สามของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะของพรรครีพับลิกัน
ครับ อืม
ดีเบตรอบที่สามแล้วแต่ก็ยังคงเป็นรอบที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้เข้าร่วม การดีเบตนะฮะแต่ว่าจะไปหาเสียงในชุมชน
อืม
ชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาในรัฐฟลอริดา นอกนครไมอามี่นะครับ
ครับ
โฆษกทีมงานหาเสียงของทรัมป์กล่าวนะครับบอกว่าทรัมป์มีกำหนดเดินทางไปหาเสียงและกล่าวปราศัยต่อชุมชนเชื้อสายคิวบานอกนครไมอามี่แทนการขึ้นเวทีดีเบตครั้งที่สามเป้าหมายก็เพื่อที่จะกระตุ้นคะแนนนิยมในกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีเชื้อสายละตินอเมริกาในรัฐฟลอริดาซึ่งถือเป็นรัฐสำคัญนั่นเองนะครับเพราะว่า ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทรัมป์ พ่ายแพ้ให้แก่โจไบเดนโดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนเชื้อสายฮิสแปนิกนะครับซึ่งถือเป็นกลุ่มที่มีการขยายตัวรวดเร็วที่สุดในสหรัฐซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาพยายามที่จะหาเสียงในกลุ่มประชาชนอเมริกันกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ นะฮะ ช่วงต่อไปเดี๋ยวจะมีเรื่องของกลุ่มผู้อพยพในอเมริกากับความเห็นในเชิงบวกของพวกเขาครับ ครับการสำรวจครั้งใหม่พบนะครับว่าในภาวะที่ยากลำบากเหล่าผู้ที่อพยพมายังอเมริกามีทัศนคติในการมองโลกในแง่ดีมากกว่าชาวอเมริกันที่เกิดในสหรัฐเองนะครับคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
ผลสำรวจครั้งใหม่ได้สอบถามเหล่าผู้อพยพวัยผู้ใหญ่จำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบแปด คน พบว่าในภาวะที่ยากลำบาก เหล่าผู้อพยพกลับมีทัศนคติการมองโลกในแง่ดี มากกว่าชาวอเมริกันที่เกิดในสหรัฐ แชนนอน ชูมักเกอร์ นักวิเคราะห์อาวุโสด้านการวิจัย จากมูลนิธิ เค เอฟ เอฟ หรือที่รู้จักในชื่อของ Kaiser Family Foundation องค์กรไม่แสวงผลกำไรที่มุ่งเน้นนโยบายด้านสุขภาพ กล่าวว่าเหล่าผู้อพยพเผชิญความท้าทายมากมายในสหรัฐ แต่พวกเขามองว่ายังดีกว่าประเทศที่จากมา และเชื่อว่าจะดีมากขึ้นสำหรับลูกหลาน เธอเสริมว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ความปลอดภัย โอกาสทางเศรษฐกิจ ด้วยมาตรการหลายอย่าง เหล่าผู้อพยพคิดว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่า รวมไปถึงเด็กๆในรุ่นถัดไป การสำรวจดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิ เค เอฟ เอฟ และหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ที่จะทำขึ้นในปีนี้ ระหว่างวันที่ สิบ เมษายน ถึง สิบสอง มิถุนายน โดยได้ทำการสำรวจผ่านทางโทรศัพท์ ไปรษณีย์และทางออนไลน์ แบบสอบถามดังกล่าวมีทั้งสิ้น สิบ ภาษา ซึ่งคัดเลือกมาจากภาษาที่ถูกใช้มากที่สุดในสหรัฐ ได้แก่ภาษาอังกฤษ สเปน จีน เกาหลี เวียดนาม โปรตุเกส ครีโอเฮติ อาหรับ ฝรั่งเศส และตากาล็อก นักวิเคราะห์อาวุโสจากมูลนิธิ เค เอฟ เอฟ มองว่าผลการสำรวจผู้อพยพในสหรัฐดังกล่าว ถือเป็นข้อมูลที่ครอบคลุมมากที่สุดในปัจจุบัน ชูมักเกอร์อธิบายว่าการสำรวจช่วยให้เสียงของเหล่าผู้อพยพมีความสำคัญขึ้นมา และช่วยให้คนทั่วไปได้รู้จักพวกเขามากขึ้น แม้จะมีประเด็นถกเถียงที่เกี่ยวข้องกับผู้อพยพอยู่บ่อยครั้ง แต่เราแทบจะไม่ได้ยินความคิดเห็นของคนเหล่านี้มากเท่าใดนัก ในสหรัฐประกอบด้วยสัดส่วนของผู้อพยพวัยผู้ใหญ่ราว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนเหล่านี้เดินทางมาจากหลากหลายประเทศ แต่ละบุคคลมีสถานะการย้ายถิ่นฐาน สถานะทางเศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างกัน แม้จะต้องเจอความยากลำบากจากการทำงานและระบบดูแลสุขภาพ แต่พวกเขาเชื่อว่ามีอนาคตที่สดใสรออยู่ ผู้อพยพส่วนใหญ่ในการสำรวจนี้มีงานทำ ราวครึ่งหนึ่งกล่าวว่าเคยถูกเลือกปฏิบัติในที่ทำงานนอกจากนี้ สามในสิบ ชี้ว่าในงานแบบเดียวกัน พวกเขาจะได้ค่าจ้าง โอกาสเลื่อนตำแหน่ง และการขึ้นเงินเดือนที่น้อยกว่า เมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานที่เกิดในสหรัฐ ระบบการดูแลสุขภาพนับเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของคนกลุ่มนี้ หนึ่งในห้าของผู้อพยพต้องเลื่อนหรือว่าระงับการดูแลสุขภาพในปีที่ผ่านมา เนื่องจากปัญหาด้านการเงิน หรือว่าไม่ได้ทำประกันสุขภาพเอาไว้ ผู้อพยพประมาณหนึ่งในสี่กล่าวว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมในสถานพยาบาล อย่างเช่นถูกดูหมิ่นหรือปฏิบัติโดยไม่ให้ความเคารพ ชูมาเกอร์เล่าว่าบางกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อจำกัดด้านภาษา ผู้ให้บริการด้านสุขภาพจะไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ และบางครั้งก็ไม่มีล่ามภาษาไว้คอยช่วยเหลือ อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจจากการสำรวจนี้คือการถ่ายทอดความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและภาษา อย่างเช่นในการสำรวจใช้คำว่าเลือกปฏิบัติแต่ผู้อพยพบางคนอาจเลือกใช้คำว่าการกลั่นแกล้งหรือการกระทำของคนที่ใจร้าย เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสื่อสาร เหล่านักวิจัยได้ตั้งคำถามแบบเฉพาะเจาะจง แม้ตัวผู้ถูกกระทำจะไม่ได้เรียกสิ่งนั้นว่าถูกเลือกปฏิบัติ แต่จากคำถามจะสามารถนำมาพิจารณาประสบการณ์ของพวกเขาได้ชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นคุณเคยไม่ได้รับค่าจ้างครบถ้วนตามชั่วโมงทำงานหรือไม่ หรือคำถามที่ว่าคุณเคยถูกข่มขู่บอกว่าจะส่งกลับประเทศของคุณหรือเปล่า จากการสำรวจนี้ยังพบว่ากลุ่มผู้อพยพเชื้อสายแอฟริกันและเชื้อสายลาตินอเมริกาเป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญกับการถูกเลือกปฏิบัติมากที่สุด ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
รวบรวมหน่อยนะ ครับขอบคุณครับคุณคมสันก่อนจากกันวันนี้นะฮะมีสองเรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกเป็นเรื่องของแพนด้ายักษ์นะครับ
ครับ
ที่จีนส่งมาประจำอยู่ที่สวนสัตว์แห่งชาติสมิธโซเนียนในกรุงกรุงวอชิงตันเมื่อ
อืม
ยี่สิบสาม ปีที่แล้วตอนนี้กำลังเดินทางกลับจีนแล้วนะฮะท่ามกลางความสัมพันธ์ทางการทูตที่ตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเหมยเซียงและเทียนเทียนนะฮะเดินทางมาสหรัฐเมื่อปี
ครับ อืม
สองพัน กลายเป็นขวัญใจของผู้คนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์กรุงวอชิงตันขณะนี้อายุ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ปีตามลำดับนะครับ สาม ปีก่อนแพนด้าคู่นี้มีลูกน้อยชื่อว่าเสี่ยวฉีจี้นะฮะแปลได้ว่ามหัศจรรย์ตัวน้อยทั้งสามตัวเนี่ยจะเดินทางข้ามโลกเป็นเวลา สิบเก้า ชั่วโมงกลับไปยังภูมิลำเนาภูมิลำเนาที่มณฑลเฉิงตูประเทศจีนนะครับ การเดินทางกลับประเทศจีนครั้งนี้จริงๆแล้วมีการระบุไว้ในข้อตกลงในสัญญานะฮะแต่หลายคนมองว่าความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับจีน
ครับ อืม
ก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยเช่นกันนะครับสำหรับทูตแพนด้าจีนที่กลับประเทศไปแล้วคุณนพรัตน์
ครับ อืม ครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ เรื่องของผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่นักแสดงหนุ่ม แพทริก เดมซี่ ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นคนที่ หนุ่มกว่านี้ แต่ว่านักแสดงชายวัย
ครับ
ห้าสิบเจ็ด ปีที่โด่งดังจากบทบาทในซีรีส์ Grey's Anatomy สุดท้ายก็ชิงตำแหน่งนี้มาจากกัปตันอเมริกา คริส เอเวนส์ ซึ่งได้ตำแหน่งนี้ปีที่แล้วไปหมาดๆ เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ ตอนนี้เตรียมใจว่าจะโดนลูกๆและภรรยาล้ออย่างหนัก <laughs> เพราะว่าอายุก็ ห้าสิบเจ็ด แล้วบทบาทของแกไม่ใช่นักแสดงเดียวนะครับ
ครับ
ยังเป็นนักแข่งรถด้วยเข้าแข่งหลายรายการแล้ว แล้วก็ด้านการกุศลก็ตั้งก่อก่อตั้งองค์การองค์กรการกุศล Dempsey Center ให้ความดูแลแล้วก็ข้อมูลสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นเกียรติแก่คุณแม่ผู้ล่วงลับไป หนังสือนิตยสาร People ที่จะมีปกของ Dempsey ก็จะวางจำหน่ายในวันศุกร์นี้นะครับ ผู้ชายที่เคยได้ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าพูดไปก็รู้จักกันหมดนะครับ อย่างเช่น Brad Pitt Harrison Ford Mel Gibson หรืออย่างที่บอก Chris Evans กัปตันอเมริกา และ Paul Rudd ที่รับตำแหน่ง Ant-Man เป็นต้นนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณนพรัตน์และที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรารัตน์
มายังเอ่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อสายได้ยังครับ อ้าว
สวัสดีครับ
สงสัยเสียงยังมาไม่ถึงนะฮะ ต่อสายอยู่ เมื่อกี้ข่าวเราเศร้า ไอ้สั้นไปหน่อยนะ ทั้งว่าเรื่องแพนด้าแล้วก็เรื่องเดมซี่เดี๋ยวรอ
อืมแพทริกเดมซี่เนี่ยคือคือเคยติดอันดับเอ่อ คนที่เซ็กซี่ที่สุดชายที่เซ็กซี่ที่สุดมาแล้วตอนนี้กลับมาติดอันดับอีกครั้งใช่ไหม
อืม อืมเออเขาเคยได้ครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ได้
อืม
มากค่ะเหมาะมากเห็นด้วย
ตามข่าวนะอ่ะ
เห็นด้วย
ฮะ
สวัสดีครับ
แอบเห็นด้วยว่าเหมาะที่จะเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกแห่งปีสองพันยี่สิบสาม
อืม
ที่เขาในโลกหรือเปล่าดิฉันก็ไม่เคยเห็นผู้ชายทุกคนนะ แต่ว่า
<laughs>
บุคลิกท่าทางนี่น่าน่าได้รางวัลมากนะคะ
ครับ
พอพูดถึงวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เอ๊ะ ได้ยินดิฉันหรือยังคะ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินอยู่ครับ
ยังนะคะ
ได้ยินได้ยินครับได้ยินครับได้ยินไหมครับ
ยังไม่มีใครคุยกับดิฉันนะคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะฮะได้ยินไหมครับ
พอพูดถึงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนี่ เขาบอกว่าอายุมากไป
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับผม สักครู่นะครับ
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
สวัสดีครับ อ่าติดต่อคุณธีรรัตน์ไม่ได้นะครับวันนี้
อื ม
ก็โอเคเราก็คุยกันต่อไปแพนด้ากรุงวอชิงตันคุณนพรัตน์
โอ้เป็นข่าวใหญ่คนที่ไม่อยู่อเมริกาจะไม่สังเกตว่าวันนี้ในจอมีแต่แพนด้าลอยไปลอยมาทั้งวันเลยนะครับ
อืม
<laughs> มีทั้งการไม่ใช่ว่าอะไรเขาเรียกนะเหมือนกับบอกลามีประวัติมีภาพขึ้นทุกๆช่วงคั่นรายการกับข่าวอิสราเอลฮามาสเป็นอะไรที่แปลกมาก
อืม
เราก็เคยส่งแพนด้ากลับที่เมืองไทยนะแต่ไม่เคยคิดว่าสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับที่อเมริกาใช่
จะตื่นเต้นขนาดนี้ใช่ไหมจริงๆเพราะว่าเขาอยู่มาถึงยี่สิบสามปีดังนั้นเนี่ย่ผูกพันกับคนที่นี่ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยอ่ะบางคนพ่อแม่พาไปดูตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมา
ใช อยู่นานเนาะ โอ้จนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
ก็พา
อืม
ลูกไปดูอีกดังนั้นเนี่ยมีความผูกพันนะกับแพนด้าแล้วแล้วมีลูกมาสามตัว
อืม อ๋อ
สองตัวเนี่ยส่งกลับเมืองจีนไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีลูกเล็กเพิ่งเกิดมาเนี่ยไม่กี่ปีตอนนี้ก็กำลังจะกลับ
อืม